สวัสดีครับผม บรรยากาศฝนตกนะครับผมบ้านสวน เออ นี่ครับ ฝนตกลงมาอย่างแรงเลยนะครับผม อืม โอ้ โหแรงมากครับ นู่นนะ ข้าวก็กำลังจะขึ้นนะครับข้าวหวานเนาะ ฝนตกลงมา อย่างแรงครับวันนี้อากาศมันครึ้ม ตกลงมาอย่างแรงเลย พอจะตก เย็นสบายแล้วครับผมนี้อืม อืม โอเค นี่ก็จะเป็นรอบๆนะครับ อืม เขาจับเต่าได้นะครับผม มีเต่าด้วยนะครับ น้ำก็กำลังขึ้นนะครับน้ำในสระ เต็มไปเลยนะครับ ก็ ตกลงมาแล้ว ท้องฟ้ามืดมาเลยนะครับผม อืม อืม โอเคครับฝนตกแรงขนาดนี้นะครับผมเออโอเคครับพอดี ฝนตกแล้วเรา เห็นเต่านะครับท่านผู้ชม อืม หมามันเห่านะครับผม อืม เป็นเต่าป่านะครับ นี่ไง มันจะจะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ อืมเป็นเต่าป่านะครับท่านผู้ชม เราก็จะไปปล่อยกันครับจะไม่ทำอะไรน้องเนาะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ กินพวกนี้อยู่แล้วเนาะไม่ได้กินเราไปปล่อยน้องดีกว่าครับ อ่า ให้กลับสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมครับผม หมามันเห่ามันกัดเนาะ ฝนตกแล้วมันขึ้นมาครับผมเป็นเต่า แม่น้ำเต่าป่าเต่าดงนี่นะครับ เดี๋ยวเราก็ไปปล่อยเอาไปปล่อยตรงคลองดีกว่าครับท่านผู้ชม ก็จะรกๆหน่อย บ้านสวนนะครับ ฝน ช่วงนี้ฤดูฝนนะครับหญ้าขึ้นเยอะเลย ตรงนี้ก็ แปลงผักตรงนี้ก็ขึ้นไปด้วย หญ้าแล้วครับผม โอเค เรามาปล่อยน้องกันดีกว่า เจ้าเต่าเฮ้ย ไม่เห็นหวยนะ <laughs> โอเคนะ มันเขียนอะไรบ้างไหมตรงนี้ ตาดีร้ายตาได้เสียนะครับผม <laughs> ใครตาดีได้ก็ดูไปนะครับผม เลขอะไร โอเคครับ ปล่อยน้องลงสู่ลำคลอง กันดีกว่าครับ จะเป็นนาข้าว เราเองเนาะ เราก็ปล่อยน้องลงสู่ลำคลองนี้เลยนี่ครับผมลำคลองนี้ก็จะยาว ไปถึงนู่นนะครับ ยาวไปถึงนู่นเลย อ่านี่ครับบรรยากาศ ยามเย็นนะครับผมบ้านสวน เนาะนี่ดูรอบๆอืม โอเคครับไปปล่อยกันดีกว่า นี่ผมว่าปล่อยลงตรงนี้แหละ อืมเออเออน้องอึ๊บ ไปแล้วน้องไปแล้วครับผม เออ โอ้โหหายแวบเร็วมาก <laughs> นี่น้องก็จะไปกินผักบุ้งตรงนี้นะครับผมเยอะพวกผักในคลองนี่ครับ นี่ขุดขุดคลองตรงนี้นะครับ ขุดเราขุดคลองไว้ยาวไปถึงนู่นนะครับผม อ่าโอเค ขึ้นไปไปเร็วมากเลย <laughs> นี่ ข้าวก็ประมาณนี้นะ ข้าวก็เพิ่งขึ้น บรรยากาศยามเย็นนั่นก็จะเป็นเถียงของ ลุงนะครับผมเพิ่งจะสร้าง บรรยากาศยามเย็นบ้านสวนโอเคท้องนานะครับผม นี่ครับ ไป ก็คือวันนี้ได้บุญแล้วอิ่มบุญแล้วเพื่อนๆ อืมได้ปล่อยเต่าเนาะ หนึ่งตัว <laughs> ได้ปล่อยเต่าหนึ่งตัว เราปล่อยคืนอยู่ธรรมชาตินะครับผม อืมโอเคพาไปชมรอบๆกันดีกว่าครับไป นี่ก็จะเป็น รอบๆต้นไผ่ อ่า มีห้องน้ำด้วยนะครับผมบ้านสวน ก็จะมีดินเอามาเทไว้นะครับ พาไปชมรอบๆนะ บ้านสวน <laughs> สระใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นสระใหญ่นะครับผม เดี๋ยวผม พาไป ดู ต้น มะขามรั้วมะขามของเรานะครับผม ว่ามันจะโตขึ้นหรือว่ามันจะตายแล้ว โอเคไปเราไปดูกัน นี่นะครับ หญ้าก็ขึ้นเต็มเลย โอ้โหหญ้าขึ้นเต็มเลยท่านผู้ชม จะได้รั้วมะขามไหมเนี่ย อันนี้จะเป็น มิกกี้เมาส์นะครับผมดูแลต้นมะยม <laughs> อืมหญ้าขึ้น เต็มเลย ก็มีขึ้นอยู่นะ อืม โอ้โหแต่น่าจะไม่เห็นแล้วแหละหญ้าขึ้นเยอะนะครับคุณผู้ชม อืม โอเคครับ มันบ้านนะครับผม ยามเย็นนะครับผม น้ำก็เริ่มขึ้นเยอะแล้วนะครับ ในสระ น้ำขึ้นเยอะละ หน่อยก็เต็ม ต้นยะขิวต้นหญ้าเต็มเลยครับตาม ข้าง ทาง อืม ยุงก็เยอะ มาขึ้นนะ คลิปนี้ดูกันยาวๆเลยครับผม ก็พาชมรอบๆนะครับผม ไปปล่อยเต่า นี่ครับจะเป็นสระใหญ่นะครับผม อืมจะเป็นสระใหญ่ นี่ น้ำก็กำลังจะขึ้นแล้วครับผมฝนตกทุกวันทุกวัน อันนี้ก็จะเป็นเสาเสาวรสนะครับผมปลูกไว้ นี่ให้มันขึ้น ตามห้างที่เราทำไว้นี่เลยครับผม ก็ใหญ่กว้างอยู่นะ ทั้งหมดก็ สี่ต้นนะตัวนี้ยังไม่เห็นขึ้นนะ นะครับ มีหนึ่ง สองนะครับนี่แล้วก็มาอีกเสานี้นะครับ เสาที่สี่ นะครับผม นี่ก็ห้าครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นบ้านสวนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้ทำสีอะไรนะครับผม เป็นไม้ตีธรรมชาติเลย อากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้ ฝนตกก็ดูแฉะหน่อย ต้นตะขบ สวนพริกสวนพริกก็หญ้าขึ้นเยอะเลยนะ สวนพริกของเราหญ้าขึ้นเยอะ ไม่รู้ว่าหญ้าเยอะกว่าพริกหรือเปล่าเนี่ย โอ้เข้าไปปิดลำบากครับผม แต่พริกก็ดกนะลูกใหญ่ด้วย อืม ก็ประมาณนี้แหละก็เดี๋ยว วันไหนว่างๆหรือพรุ่งนี้เดี๋ยวมาถ่าย ให้ดูเพิ่มเติมเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบประมาณนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ